มีคนขอมานะคะ จานเดียวนะคะ จานเดียวเป็นผัดกะเพราหน่อไม้นะพริกนะคะไม่ใช่กระเทียมเดี๋ยวไม่ทันไรเลยเอียบเพี้ยนแล้ว พริกนะตำก่อนเดี๋ยวไม่ทันไรเดี๋ยวเพี้ยนแล้วอ่ะตำนะจ๊ะ นี่นะตำแบบนี้นะ เลยพี่ ตำแบบนี้นะตำให้ละเอียดนะแล้วเดี๋ยวทอดลงไปไม่ใช่เขาเรียกอะไรผัดลงไปนะเนี่ยแล้วก็ผัดหมูผัดอะไรเดี๋ยวจะผัดให้ดูแล้วก็เอาไข่ดาวไหมไข่ดาวด้วยนะโอเคค่ะเดี๋ยวทำให้ เอาเป็นยางมันต่อยพอเนาะ นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยก็จ่า เอาพอละ เอาแบบแค่ กรอบๆข้างนอกพอนี่มันง่ายมันง่ายมันง่าย ผัดแบบนี้ไหม แต่ถ้าเกิดใช้กระบวยนะจะเป็นแบบนี้ มันง่ายตักน้ำมันเพิ่มนิดนึง ผัดหมู หมูสับ ทุบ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 แต่ถ้าเป็นกระบวย มันไปไม่ได้ นี่นะโอเค โอ้ยหอมหอมแล้วนี่ นะ แห้งๆเลยนะกะเพรา ใส่หน่อไม้ นะคะที่รักขาน้ำมันหอยนิดนึง ซีอิ๊ว ซอสฝาเขียวน้ำปลานิดนึง ผงรัศมีแขไม่ต้องใส่เยอะนะโอ้บางร้านใส่เยอะมากอันนี้เดี๋ยวมีน้ำซุปอยู่แล้วแล้วก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะ ชอบเอาน้ำล้างครก เห็นไหมคะเวลาใช้ตะหลิวตักน้ำซุปใส่น้ำล้างครก ง่ายง่ายเวลาใช้ตะหลิวเนี่ย น้ำล้างครกเทครับพี่น้อง หอมไหมช่างภาพหอมไหม หอมเลยแล้วก็กะเพรา กะเพราก็มีสองแบบนะ ใช้ใบเล็กๆเนี่ยหอมดี ตามลงไป เห็นไหมคะน้ำงวดแล้วหมูมันก็ จะปรุงทับน้ำเข้าไปด้วย เสร็จแล้วพี่น้องหอมมาก หอมมาก แหกปากเยอะ ดาวล้อมเดือน ดาวล้อมเดือน เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วน่ากินไหมแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเจาะไข่ก่อน คนชอบเจาะไข่แดง ย้ำๆแบบนี้เลยนะ ไหนก็ขอกินก่อน เพราะว่ากินไม่สุภาพ บางคนทำอาหารรสจัดอ่ะ อร่อยมาก ครัวหน้าบานนะจ๊ะตอนนี้ถามเข้ามาเยอะว่าจะย้ายไปไหนเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะคะติดตามทางเพจเลยค่ะ